สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนครับ มื้อนี้พ่อเฮงกะสิพา พี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมมาตามแนวทางของอาจารย์หวังดีนะครับ อาจารย์หวังดีงวดที่ผ่านมาเนี่ย เพิ่นเข้าเลขวิ่งบนนะครับ เพิ่นเข้าตัว ตัววิ่งตัวเด่นนะครับ ของอาจารย์หวังดี วันนี้อาจารย์เพิ่นก็บอกว่าให้เอาตามเพิ่นนี่เด้อเพิ่นว่านะครับ ให้ไปตามเพิ่น เพิ่นว่าอย่าลืม ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดของเพิ่น เพิ่นก็มั่นใจคือเก่านะครับ อาจารย์หวังดี วันนี้ปล่อยมาแล้วเพิ่นวงกลมให้พร้อมว่าเพิ่นเน้นตัวใด ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์หวังดี พี่น้องเคยโชคดีนำเพิ่นมาหลาย ต่อหลายงวดแล้วนะครับ งวดนี้เพิ่นให้มา เน้นๆจะจะ เพิ่นวงกลมให้ คู่เดียว สำหรับเลขล่างไปเบิ่งนำกันครับ
เข้าเรื่องนะฮะ งวดประจำวันอาทิตย์ที่
ครับ
สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ข้างบนนะฮะ
ครับ
ข้างบนวิ่งห้านะครับ
บนวิ่ง
ข้างบนวิ่งห้านะครับ
วิ่งห้า
ครับสามตัวบนมี เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
แปดห้าสอง
แปดห้าสอง
แล้วก็หกแปดห้า
ห้าสองแล้วก็หกแปดห้า
สองตัวบน ห้าหนึ่ง
สองตัวบนห้าหนึ่ง
ห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสาม
ห้าสาม
ห้าแปด
ห้าแปด
ห้าศูนย์
แล้วก็มีห้าศูนย์
ครับแล้วอย่าลืมนะครับที่อาจารย์บอกห้าหนึ่งต้องกลับด้วยนะเดี๋ยวบางคนบอกอาจารย์ให้แต่อย่างนี้ไม่กลับไม่ได้นะฮะห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้าห้าสามสามห้าห้าแปดแปดห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าตัวเต็งของอาจารย์งวดนี้ก็คือเจ็ดห้าสาม วงที่เจ็ดห้าสามนะครับ
เจ็ดห้าสามครับ
อ่า สองตัวก็ห้าสามสามห้านะสองตัวห้าสามสามห้า
ครับ
อ่า นะครับทีนี้มาข้างล่างนะครับ ข้างล่างงวดนี้วิ่งหกนะครับ
ล่างวิ่งหก
ข้างล่างวิ่งหก วิ่งหก
วิ่งหกครับ
มีหกสาม สองตัวหกสาม
มีหกสาม
หกเจ็ด
หกเจ็ด
หกเก้า
หกเก้า
แล้วก็หกสอง
หกสอง
ครับวงไว้ที่หกเจ็ดนะครับ เว้นหกเจ็ดเจ็ดหกนะ
ไปที่หกเจ็ด
คนไหนที่ คนไหนที่ เป็นสายรูดนะ ก็เล่นหกสิบเก้าหางไปเลยงวดนี้หกสวยมากข้างล่างนะครับ
อืมครับ
แต่ คนไหนที่เหมือนอาจารย์ก็เล่น หกสามสามหกหกเจ็ด เจ็ดหกหกเก้าเก้าหกหกสองสองหกแล้วก็วิ่งหกไว้นะครับอย่างนี้ก็ได้นะ
อ๋อครับผม
แล้วก็ให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคนละใบสองใบนะครับ
ครับผม
ครับ มีเจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
ครับ แล้วก็สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด อันนี้อันนี้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เหมือนเดิม
อ่ะ นะครับ เนี่ยมีแค่นี้นะครับ อ่า ลอตเตอรี่นะครับมีเจ็ดห้าสามแล้วก็สี่หกเจ็ดนะครับ ขอให้เพื่อนเพื่อนสมาชิกนะครับ
ครับ
เล่นอย่างมีสตินะเล่นอย่างอาจารย์เนี่ยเล่นมีสติเล่นอย่างการพาณิชย์รับรองเจ้ามือกินเรายากนะครับขอให้ทุกคนโชคดี
อืม ครับ
ถูกหวยปังๆนะครับงวดนี้ข้างล่างอาจารย์มั่นใจมากเลยนะหกเจ็ดเจ็ดหกนะได้เสียนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขยับมามึงนี่จักหน่อยนะครับบ่ถนัดปานใดตั้งกล้องบ่ได้อาจารย์เพิ่นมาเลี้ยวไปเลี้ยวนะครับ อาอาจารย์หวังดีนะครับในงวดนี้ งวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกแปด นะครับ อาจารย์เพิ่นให้บนนี่เพิ่นให้วิ่งหานะครับเด้อตัวเด่นนะครับ ให้เด่นหา จับ สามตัวนะครับมีเจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าแปด แปดห้าสอง หกแปดห้า นะครับ เพิ่นเน้นไปที่เจ็ดห้าสามนะครับเด้อ สองตัวก็ ห้าสามนะครับเน้นที่ห้าสาม อ่ะ ส่วน ข้างล่างนะครับ ล่างงวดนี้นะครับเด่นหกเป็นว่ารูดหกนะครับ เด่นหกรูดหก มีหกสามหกเจ็ดหกเก้าหกสองเน้นที่หกเจ็ดนะครับ เป็นว่ารูดแล้วก็เออซื้อ หกสามหกเจ็ดหกเก้าหกสองแล้วก็เน้นที่หกเจ็ดนะครับหรือสิรูดก็ได้สิบเก้าหางเพิ่นว่าล่างนะครับ คันพี่น้องสิซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับบัดที่นี่เพิ่นว่าให้ซื้อลอตเตอรี่ติดไว้นำแน่นะครับบางเทื่อมันก็เป็นเลขท้ายสามตัว นะครับ บางทีอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้ ก็คือเจ็ดห้าสาม แล้วก็สี่หกเจ็ดนะครับเพิ่นว่าให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเจ็ดห้าสามคือตัวที่เพิ่นเน้นนะครับสี่หกเจ็ดก็ตัวที่เพิ่นเน้นนะครับแต่ว่าเน้นบนกับล่าง อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของอาจารย์หวังดีนะครับให้ไว้เป็นแนวทาง นะครับ อาจารย์เพิ่นก็ ให้ทุกงวดนะครับเพิ่นบอกว่าให้ อ่า ลงทุนเป็นการพาณิชย์ แล้วสิบ่ขาดทุนใหญ่เจ้าของขาดทุนเพิ่นว่า ได้หน่อยดีกว่าบ่ได้ เพิ่นว่าเล่นให้รอบคอบให้เป็นพาณิชย์ พาณิชย์คำว่าพาณิชย์ของเพิ่นคือ เฮาจับคู่แล้ว อ่าเฮาลงทุนตกคู่แล้วเฮาก็วิ่งไปพร้อมเพิ่นว่านะครับ กันไว้เลยนะครับ คือจังบนนี่ของเพิ่นงวดที่ผ่านมามันก็เข้าหลัก หลักร้อยนะครับแปด นะครับ นี่งวดนี้นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ขาดทุน เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่เข้าหลักร้อย นะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งนะครับเด้อไว้ถ้าเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นสำนักอื่นนำเดี๋ยวผมสิเอาข้อมูลของงวดที่ผ่านมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ ข้อมูลงวดที่ผ่านมา ของอาจารย์หวังดี นะครับ นี่เพิ่นให้แบบนี้นะครับ มันออก <coughs> ขอโทษครับ มันออกแปดเก้าสี่นะครับ เพิ่นให้แปดหนึ่งมันบ่เข้านะครับแต่ว่าเพิ่นว่าไปเข้าตัววิ่งเพิ่น อ่า เพิ่นว่าได้ทุนคืนเพิ่นว่า บ่เสีย เพิ่นว่าจังซั่นนะครับ เอาทุนคืน นี่ เป็นแนวทางของเพิ่นในงวดที่ผ่านมานะครับเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบกันเบิ่งนะครับส่วนข้างล่างของเพิ่นกับบ่เข้าคือกันนะครับนะครับในงวดนี้ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้เถอะเบิ่งนะครับไปแต่ศึกษาไปแต่เปรียบเทียบนะครับ ขอย้ำว่านี่เป็นเพียงแนวทางนะครับทางช่องก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอนะครับ ทางช่องก็นำ เอาแนวทางของเพิ่นนะครับ มาให้เบิ่ง นะครับให้พี่น้องได้พิจารณากันนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ แนวทางของอาจารย์หวังดีงวดนี้จะมาอีกไหมนะครับ เพิ่นแยกบนแยกล่างเพิ่นว่าคันคันบน คันล่างไปขึ้นบนนี่เพิ่นว่าบ่แม่นบ่แม่นบ่ถูกนะครับ